ไปต่อนะครับเมื่อกี้ ขาดจังหวะที่หนึ่ง ขาเข้าจากตู้ DC มานะครับ คือชุดนี้ เข้ามาในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ของเราขนาด 60 กิโลวัตต์พอเข้ามาปุ๊บนะครับจากตู้อินเวอร์เตอร์ก็จะแปลงพลังงานไฟฟ้า เป็น กระแสสลับนะครับจากกระแสตรงมาเป็นสลับหรือจาก DC มาเป็น AC นะครับ ออกมาจากอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ผ่าน terminal แล้วก็ เข้ามา เพื่อจะไปจ่าย load นะครับเข้ามาตัวนี้ ตอนนี้เราใช้สายเบอร์35ครับ ผ่านเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมาที่ตู้ control breaker นะครับจะมีตัว protect ตัวหนึ่ง ชุดนี้ครับเพื่อกันกระแสไฟเกิน พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ผ่านเข้ามาตัวนี้ปุ๊บ แล้วจะผ่าน เบอร์ ลูกสกิดลูกเบรกเกอร์ขนาด100 แอมป์ ปุ๊บนะครับก็จะไปจ่ายที่อาคาร ชุดนี้ ซึ่งอาคารของเราเนี่ยก็ประมาณ2ตึกได้นะครับผมที่ไปจ่ายก็อาคารเรียนก็มีแอร์หลายตัวนะครับผม ทั้งแอร์ทั้งแสงสว่างตอนนี้เราติดตั้งแบบ on grid นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นี้นะครับช่วยประหยัดกระแสไฟฟ้าได้มากนะครับ อย่าง เฉพาะกลางวันเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ ไฟฟ้า จากรัฐบาลเลยแล้วก็หันมาใช้ที่พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงเลยครับ ประหยัดให้เราเลยทั้งวัน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้กลางคืน เราก็ติดตั้งแบบ off grid นะครับผม ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนคือจะมีแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีตู้ control charger อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ท่านเห็นนี้คือ ตู้ DC นะครับ ตู้ DC ใบนี้นะครับผม จะเป็นตัวที่ กันกระแสไฟมาจากลำหลังคาจะมีลูกฟิว ดักทุกชุดเลยที่เราติดตั้งนี้คือ12 string หรือ12วงจรเนี่ย เข้า DC ออกจาก DC นี่ก็จะเป็น6 string หรือ6วงจรนะครับผม6ชุดแล้วกันง่ายๆนะครับ พอ ออกปุ๊บก็เข้ากับตู้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ60กิโลวัตต์นะครับผม ตู้อินเวอร์เตอร์ใบนี้60กิโลวัตต์ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เพื่อเปิดปิดของมันสถานะของมันคือ off อยู่นะครับผม วันที่เราจะเปิดใช้งานคือตอนนี้รอการไฟฟ้ามาตรวจสอบนะครับ เราก็จะ ถ่ายทอดสดหรือจะบันทึกวิดีโอในการ ถ่ายทำให้ท่าน ที่อยากเรียนรู้เรื่องระบบไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม การติดตั้งของเรานี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมตอนนี้ นะครับ ของเราที่บนหลังคานี่เราก็ทำแบบว่า มีเดิน สะพานไว้เรียบร้อยเพื่อให้การ ได้บำรุงรักษาเดินระบบน้ำขึ้นไป เพื่อจะใช้ไว้ ทำความสะอาดนะครับผมเพื่ออายุการใช้งานของแผ่นจะได้อยู่กับ เราหลายปีนะครับผม แผ่นโซลาร์เซลล์ที่เราติดนี้คือขนาด310 วัตต์แบบโพลีนะครับ แต่ละแผ่นกำลังแรงดันของไฟฟ้านี่ก็อยู่40 โวลต์นะครับผม DC string หนึ่งเราติดไปหรือวงจรหนึ่งก็16 แผ่น 10 แผ่นต่อ1วงจรนะครับผมก็เอา40คูณ16แล้วกันก็อาจจะเป็นค่าของ โวลต์นะผมส่วนกระแส ของมันนี่ครับก็คงที่ เพราะว่าเราต่อแบบอนุกรมเพิ่มแรงดันของไฟฟ้านะครับ ท่านใดก็สนใจนะครับ ติดต่อผมได้ครับผมช่างต้นนะครับผม STW Tech 094488654 เราเดินทางไปติดตั้งทุกจังหวัดนะครับผม ยกเว้นชามชายแดนภาคใต้นะ เราไปทั่วประเทศแล้วนะครับผมเราติดตั้ง ในระบบ แผนโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ช่วยประหยัดกระแสไฟฟ้า ที่เราใช้จ่ายไป นะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม